ผมเป็นคนพูดตรงๆนะ ก่อนที่เราจะจำลองตกเรือ ผมก็ได้ส่ง รายละเอียดเนี่ยไปให้ ทางมือขวาของหนุ่มอันนี้สังคมต้องไปตั้งข้อสังเกตเอง นะคุณคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
ก็คืออยากจะบอกได้ว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทนายตุ๋ยเลยครับคือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำรายการโหนกระแสเนี่ยผมโดนคดีเยอะนะฮะผมก็จะมีทนายความอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด คน
จากกรณีที่ทนายตุ๋ยพรศักดิ์ทนายความของแซนวิสาพัฒน์ได้ร้องศาลกรณีที่มีกลุ่มบุคคลกระทำการละเมิดอำนาจศาลโดยการจำลองเหตุการณ์แตงโมนิดาตกเรือระหว่างที่คดียังอยู่ในการพิจารณาค่ะ เรื่องนี้นะคะทางณวัฒน์ อิสระไกรศีลก็ได้กล่าวบอกว่าเป็นเรื่องปกติของแกรนด์เราอยากเป็นกระบอกเสียงทุกอย่างเรื่องโควิดทุกเรื่องมิสแกรนด์จะมีส่วนร่วมเรื่องแตงโมก็กึ่งๆเป็นเรื่องบุคคลแต่ทำไปทำมาแล้วเนี่ยที่เราแสดงสิทธิ์มันกลายเป็นเรื่องสาธารณะเพราะเนื่องจากกระบวนการยุติธรรมหลักฐานหรือตำรวจที่รับสำนวนอยู่ที่นนทบุรีเรายังไม่ไว้วางใจว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนั้นมันใช่อย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
กระบวนการยุติธรรมหลักฐานหรือตำรวจก็ดีเนี่ยที่รับสำนวนอยู่ที่นนทบุรีเนี่ยเรายังไม่ไว้วางใจว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดมันใช่อย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ทนายตุ๋ยเหรอโอเคผมว่าถ้าเขาคิดว่าเขาฟ้องได้ก็ฟ้องไปเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ศาลได้ยกฟ้อง ทนายอัจฉริยะที่ตำรวจฟ้อง มันน่ากลัวกว่านะครับตำรวจตั้งกี่นายประมาณสิบนายฟ้องว่าเอ่อไปไปวิพากษ์นะฮะแล้วเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ผมมั่นใจฟ้องเลย
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ได้สั่งให้แสวงหาพยานหลักฐานใหม่ในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาภายในกรอบ หก เดือนแต่ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษนะคะเป็นเพียงการแสวงหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงในประเด็นเกี่ยวกับการร่วมกันบิดเบือนกระบวนการในคดีตามที่มีผู้ร้องเรียนโดยพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้เปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่าเกี่ยวกับการรื้อฟื้นคดีแตงโมนั้นตนได้มีข้อสั่งการเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นว่ากรณีดังกล่าวมีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหรือไม่และมีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรจึงได้มีการอนุมัติให้ทำการสืบสวนตามมาตรา ยี่สิบสามทับหนึ่ง วรรคสอง แห่งพรบการสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยได้มีการมอบหมายให้พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการเนื่องด้วยผู้ร้องขอให้สืบสวนสอบสวนและขอให้รับเป็นคดีพิเศษโดยผู้ร้องเห็นว่ากระบวนการดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโม มีพฤติการเป็นเงื่อนงำต้องสงสัยมีเหตุให้เชื่อได้ว่าอาจมีกลุ่มบุคคลหลายฝ่ายร่วมกันบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นให้ไม่ต้องรับโทษทางอาญาหรือรับโทษน้อยลงดังนั้นเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นว่ากรณีดังกล่าวมีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหรือไม่และมีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรจึงอนุมัติให้ทำการสืบสวนดังกล่าว ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มีประเด็นเกิดขึ้นในโซเชียลตั้งคำถามว่าทำไมรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยไม่เสนอข่าวการจำลองเหตุการณ์ตกเรือของแตงโมนิดาทั้งที่เรื่องนี้ก็ร้อนแรงเป็นกระแสมากๆเลยทุกรายการก็มีการนำข่าวนำแขกเนี่ยไปออกสัมภาษณ์กันหมดแล้วปกติโหนกระแสก็จะเกาะติดเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะโซเชียลก็แชร์คลิปนะคะขณะที่ณวัฒน์อิสระไกรศีลเขาตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่าทำไมสื่อบางสื่อถึงไม่เล่นเรื่องจำลองเหตุการณ์แตงโมโดยนักข่าวถามว่าพี่หนุ่มเนี่ยมีติดต่อไปออกรายการโหนกระแสไหมเพราะมีชาวเน็ตหลายๆคนถามว่าทำไมโหนกระแสถึงไม่เล่นเรื่องนี้เลยณวัฒน์ก็ตอบเลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนพูดตรงๆก่อนที่เราจะจำลองตกเรือผมได้ส่งรายละเอียดไปให้ทางมือขวาของหนุ่มแล้วธรรมดาแล้วก็คุยกับหนุ่มกรรชัยนะแต่เนื่องจากว่าไม่อยากจะไปรบกวนจนเกินไปเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความสมัครใจจึงส่งไปให้คนชื่อหนุ่มเหมือนกัน
ผมเป็นคนพูดตรงๆนะ ก่อนที่เราจะจำลองตกเรือ ผมก็ได้ส่ง รายละเอียดเนี่ยไปให้ ทางมือขวาของหนุ่มธรรมดาคุยกับหนุ่มกรรชัยเนี่ยคุยคุยอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่อยากรบกวนจนเกินไปเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องถึงความสมัครใจก็เลยส่งไปให้คนที่หนุ่มเหมือนกันนะที่อยู่ขวามือตลอดที่เป็นคนเลือกแขก แล้วน้องก็ทิ้งว่าเดี๋ยวจะนำเสนอพี่หนุ่ม นะฮะผมก็ไม่อยากรบกวนจริงๆผมส่งให้หนุ่มกรรชัยโดยตรงก็ได้แต่หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ น้องก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับมาแค่ดูเฉยๆว่ามีรูปใครบ้างบ้างจะทำอะไรกันวันที่เราจะไปจำลองก็แค่นั้นเองครับนะฮะที่ที่เงียบหายไป อันนี้สังคมต้องไปตั้งข้อสังเกตเอง นะคุณคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรในความรู้สึกคุณ
เหมือนชาวเน็ตแล้วกันนะคะชาวเน็ตเขาบอกว่าอาจจะแบบโดนโดนบีบหรือเปล่าไม่อยากไม่ให้เล่นไม่ให้แบบอะไร
ไม่หรอกผมคิดว่าเราไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงชาวเน็ตบางคนก็บอกว่า ทนายตุ๋ยเป็นทนายของ
อ่าใช่
ของทางนู้นหรือเปล่าที่เคยใช้งานกัน เราก็อย่าไปกล่าวหาเขาถึงขนาดนั้นแต่แต่คนที่ให้คำตอบที่ดีที่สุดได้ก็คือคนนั้นคนที่ยังไม่ได้เล่น <laughs> นะเพราะเราสนิทกันด้วยแต่เล่นหรือไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับเอาที่สบายใจนะฮะผมว่าตอนนี้ คุณพุทธหรือช่องแปดหรืออมรินทร์หรือไทยรัฐอะไรเงี้ยก็ก็ก็เล่นกันหนักอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับนะฮะเข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าแต่ว่าอันนั้นเป็นข้อสังเกตของคนประชาชนทั่วไปเนาะครับ
ล่าสุดค่ะ เพจ Drama Addict ก็ได้มีการแชร์ข้อความแล้วก็สรุปประเด็นนะคะ หลังหนุ่มกรรชัยออกมาเปิดใจว่าทำไมไม่ทำคดีแตงโม โดยเฮียหนุ่มได้มีการเปิดใจหลังมีคนกังขาว่าทำไมไม่ทำข่าวประเด็นแตงโม เกี่ยวข้องกับทนายคนรู้จักไปทำคดีให้แซนหรือไม่ เฮียก็อธิบายบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยเฮียแกทำข่าวคดีแตงโมมาเยอะมาก น่าจะอันดับต้นๆในไทยเลยนะ และเฮียแกไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเสียเพื่อนเพราะทำข่าวก็เยอะแยะมากมายแล้ว สอง ตอนนี้เนี่ยเฮียเป็นพยานคดีแตงโม และเทปโหนกระแสถูกเอาไปเป็นหลักฐานในศาล ดังนั้นตอนนี้คดีแตงโมและตัวเฮียอยู่ในกระบวนการยุติธรรม การจะมานำเสนอประเด็นแตงโมในเวลานี้อาจจะมีผลกระทบกับกระบวนการยุติธรรมได้ อาจละเมิดอำนาจศาล ถ้าโดนขึ้นมาจะเดือดร้อนกันเยอะ ทั้งรายการจนถึงช่องสามเลย สาม ก็ขอให้รอกันสักหน่อย ถ้าศาลตัดสินหรือมีการรื้อคดี เฮียจะทำข่าวคดีแตงโมอย่างแน่นอน
จะบอกได้ว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทนายตุ๋ยเลยครับคือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำรายการโหนกระแสเนี่ยผมโดนคดีเยอะนะฮะผมก็จะมีทนายความอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด คนนะครับ หกถึงเจ็ด คนเนี้ยหนึ่งในนั้นคือทนายตุ๋ยเนี่ยนะครับแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะรับการมอบหมายในคดีที่เขาถนัดกันไปนะครับผมก็ไม่ค่อยไว้หน้าใครสักเท่าไหร่แต่เป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่เป็นน้องคนใกล้ชิดอะไรแล้วก็แล้วแต่ถ้ามันผิดหรือมีเรื่องของความผิดเกิดขึ้นเนี่ย ผมก็พร้อมที่จะ ต่อสู้ด้วยเสมอ